จำชื่อเพื่อนนะคะ พี่ลุงเอ้ย พี่เขาตอบถูกนะพี่ชื่ออะไรนะ พี่ปลาตอบถูก
ของตัวเองแจ้งหวานนะคะ
อ่ะ ได้ทุกคนยังจ๊ะ ได้ทุกคนยัง เอาพันศิวาจังไหนกันได้อีกตัว เอาพันศิวาจังไหนกันได้อีกตัว พี่ฝน เอา มด อ่ะมดข้างกันเขาวาดไม่ใช่บอกเขาแล้วนะ ยังอ่ะ วาดอุไรน้องเอิญ คืออยู่ในนี่ ว่าไม่ได้คือ ไหนคนถัดไป
นะคะ อันนี้เป็นหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ จริงๆหลักสูตรเนี่ยเราจะต้องเรียนด้วยกัน 3 วัน แต่ตอนนี้เราเหลือเวลาเรียนอยู่2ตัวเองแจ้งหวานนะคะ
อ่ะ ได้ทุกคนยังจ๊ะ ได้ทุกคนยัง เอาพันศิวาจังไหนก็ได้อีกตัว พี่ฝน อ่ะมดข้างกันเขาวาดไม่ใช่บอกเขาแล้วนะ ยังอ่ะ ประสงค์วาดใครอ่ะประสงค์
ทำความรู้จักความมั่นคงด้านอาหารคืออะไร การจัดทำเพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหารนะคะ และหัวข้อสุดท้ายก็คือธนาคารเมล็ดพันธุ์นะ หวานปุ๋ยแล้วก็น้องเบิร์ดก็จะ กระชับเวลาแล้วก็ขมวดเนื้อหาให้พี่ๆได้เขียนว่าวันนี้เราคาดหวังว่าเราจะได้อะไรจากการที่เราจะได้อะไรกลับไปนะคะ
ขอ Post-it หน่อยค่ะ Post-it ยกมือค่ะใครต้องการ
พี่ๆคนไหนยังไม่ได้ Post-it เรียกหวานเลยนะคะ พี่ๆเขียนเสร็จแล้วส่งให้หวาน ข้อ 8 ปฏิทินการเพาะปลูกช่วยในเรื่องใดตอบคอควายนะคะวางแผน
เขียนเลยครับ นะครับผม
ทำไมห้องนี้เหลือแค่ไม่กี่คน
คะ
ไหนกลุ่มไหนยังไม่เสร็จยกมือเอากลุ่มไหนเสร็จแล้วยกมือ
กลุ่มไหนเสร็จแล้วยกมือ พี่หญิงคะอันนี้เป็นหลักอบรม ใช่ขอ
เครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในทางการค้า
ระหว่างนี้พี่ๆทำข้อสอบ
พี่รัฐวาดใคร คุณว่าพี่รัฐวาดใคร เอาว่า
พี่พิมพ์ของพรีเซนต์นี่มันเป็นอะไรเป็นเกี่ยวกับอะไรนี่
ไหม อำเภอเมือง ตอบว่าเขาวาดน้องน้องฟิว
มันเป็นเกี่ยวกับอะไร
ปลาร้าผัดพวกน้ำพริกพวกอะไรค่ะ
ไหนไหมอยู่ไหน
อ๋อ
ไหมวาดใครคะ
เอาที่
ไม่ใช่
เบื้องต้นน่ะ
เข็มวาดใครเข็มบอกเขาหน่อย
คากิ้วเป็นคนให้เงินมาคากิ้วจะมีไก่ <laughs> เราก็เลยอยากให้
วาดแพ งอ่ะเขียวเขียว
ก็ยังงงอยู่ว่ามันเป็นรูปไก่
ทำไก่
วาดคุณตาเอา มาจ้า อุ้ย วาดเพื่อนกับว่าวาดก็เป็นแบบนี้นั่นเพื่อนกับว่าวาดว่าแล้ว จังเป็นจังพี่เบิร์ด
สองอันนี้มาจากสื่อบุรีรัมย์อันนี้จาก
อ่ะคืนกันค่ะ
ไทยรัฐ
อ่ะ รู้ ใครวาดรูปของตัวเองใครเห็นป้ายของตัวเองคืนปุ๋ยมา
ที่ของมูลนิธิรักไทยนับดูแลพื้นที่ของ
เอาวาดผู้ใดเนี่ย เอาพวกคงคือการเอาตอบมาแล้วจะได้คะแนน
บุรีรัมย์โคราช แล้วก็สระบุรีลพบุรี โครงการนี้รับการสนับสนุนงบประมาณมาจาก
เบิร์โคออกคุณยายเบิร์โคออกเอาคุณตึงวาดใคร
คากิวโกลบอลนะครับแล้วก็คากิวประเทศไทย
พี่เขียว
มีความร่วมมือกับรักไทยนะครับ เพื่อที่จะสนับสนุนเรื่องอาชีพให้กับผู้หญิงนะครับ
งาวาดใครเอาลองทายดูก่อนอ่ะพี่งาอยู่ไหนวาดแม่แพง
จริงๆแล้ว เราตั้งใจว่านะครับจะ
พี่งา
ให้เกิดศักยภาพสำหรับผู้หญิงในพื้นที่ที่มีความยากจนนะครับในพื้นที่
วาดแม่แพงใช่ไหม วาดคุณยาย
นะครับ เราก็เลยคุยกับทางคากิว
ไม่ถูกเป้ วาดใครอะ
ประเทศไทยและคาร์บอลเขาก็เลยให้เงินมา
ใส่เสื้อดำ
ในการสนับสนุนอาชีพ
เป้วาดปลา
วัตถุประสงค์ก็เพื่อสร้างรายได้นะครับ
ใช่ไหม
ความมั่นคงให้กับครอบครัวของผู้หญิงนะครับ
บอ วาดใคร
ซึ่งเหมือนที่เราทราบว่าผู้หญิงเอง
วาดแม่แพงคุณแม่แพงคนวาดเยอะนะ
ทุกวันนี้ก็เก่งอยู่นะแต่ว่า มันจะมีบางเรื่องที่เขาเข้า เวลาคุยกับชุมชนคุยกับครอบครัวแล้วก็ยังมีช่องว่าง
เพราะว่าแม่แพงสวยอยู่ เดี๋ยวก่อนนะ
ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายอยู่
ชื่ออะไรฟิลเหรอ
โครงการนี้เบื้องต้นคือว่าให้ผู้หญิงมีศักยภาพในการ
ฟิลวาดใครคุณยาย เราไม่ออกมีแต่หน้าไหนคะ
เท่าเทียมกับสังคมในชุมชน และก็สร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับในอนาคต
เอา ทายมาทายมา
นะครับ ปีนี้โครงการมีอยู่
ทายมาก่อนแม่
3 ปีนะครับ 3 ปีกับ4จังหวัดมีบุรีรัมย์โคราชสระบุรีลพบุรีนะครับ
ทายเลย น้องเอิญคนแรกไง
วันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ
ฟิลวาดใคร
ที่จะส่งเสริมให้เกิดความมั่นคง ใน
ฟิลวาดเป้
เรื่องของครอบครัวเรื่องของอาหารนะครับ
ฟิลวาดเป้ ไม่เหมือน
เพราะว่าเบื้องต้นโครงการเองก็อยากพอผู้หญิงมีศักยภาพในการต่อรอง
บังเอิญอะ
กับคน
น้องงา
ข้างๆ คนใกล้ตัว
ใช่ไหมถู
แล้วก็ สามารถที่จะ
ก
เข้าไปวางแผนช่วยชุมช้นนะครับ
ว่าไม่ได
แล้วท้ายสุดแล้วสามารถผู้หญิงเองก็สามารถปรับเปลี่ยนเรื่องของ
อะไรอ่ะ ชื่ออะไรนะคะเลิ
โครงสร้าง ในการพัฒนาประเทศหรือพัฒนาชุมชนของตัวเองให้ได้
กโต๊ะ เลิกโต๊ะ คุณแม่เล็กโกเล็กโกโอเค
อันนี้เป็นหลัก ของการทำงานของมูลที่รักไทยเลยนะครับ
คุณยายเล็กโกโอเค
แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ
วาดแม่แพงใช่ไหมคุณยาย
แต่ละกลุ่มทั้งหมดที่บุรีรัมย์มี 14 กลุ่ม 14 กลุ่มเนี่ย
อุ๊ย อยากแม่แพง popular
ก็ เราสนับสนุนงบประมาณไปแล้วอยู่ที่
แม่แพง
60,000 ถึง 90,000 นะครับสองรอบแล้ว
ปลา ทางคุณเนี่ยปลาคิดว่าปลาวาดใครคะคุณแม่
รอบที่ 3 ก็อีก 30,000 ในรอบสุดท้าย ซึ่งโครงการเราคาดหวังว่า
มองไม่เห็น
อย่างน้อยๆผู้หญิงเองก็จะสามารถ
เอาลองใส่แว่นดูก่อนค่ะถ้ามองไม่เห็นลองใส่แว่นดูก่อนกะเดาๆเอาเดาๆ
ดูแลตัวเองดูแลครอบครัว และก็ดูแลชุมชนในอนาคตนะครับ เราคาดหวังประมาณนี้นะ
โครงการ